นี่ร่องรอยความเสียหายของรถคีบอ้อย นี่ เฟือง รูด นี่ หัก นี่ก็หัก ตัวนี้ก็หัก คือความเสียหายของรถครับ ใช้ เกียร์สองกับเกียร์ถอย มาหนึ่งปี ครับ ความสะทุนดำปี